อ่ามีใครสงสัยอยากจะถามอะไรไหมเชิญได้นะอืม
นมัสการพระอาจารย์นะคะ ขอโอกาสค่ะ โยมเป็นผู้นำวัดนะคะ ที่จังหวัดที่โยมอยู่อะค่ะ
อืม
และโยมแบบว่ามาอย่างนี้แบบว่า ทีนี้โยมก็มาขัดตรงที่ว่า แต่ก่อนเนี่ยโยมก็ทำตามสืบๆต่อต่อกันมา คือสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นอะไรนะคะ
อืม อ่าฮะ
และทีนี้พรรษาเนี่ยโยมก็ต้องเป็นผู้นำอีก และโยมก็จะมาเปลี่ยนแปลงคือมาทาง
อ่าฮะ อ่าฮะ
คำสอนของพุทธองค์เนี่ยค่ะแล้วก็อยากจะขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ค่ะว่า
อ่า ฮะ อืม
โยมจะเริ่มต้นอย่างไรคะ
จะเริ่มต้นอย่างไรก็
ค่ะ
เริ่มต้นแบบเก่าเขาเริ่มยังไงอ่ะ เราก็เริ่มอย่างนั้นน่ะ แบบเก่าเราไม่เคยรู้อะไรเลยเขาเอายื่นอะไรมาให้เราสวดเราก็สวดไปวันนี้เราก็ยื่นอะไรให้เขาไปสวดมั่งเขาก็สวดตามเราเองอ่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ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 ขอบคุณค่ะค่ะ
ใช่ไหม เออ เราก็ไป
อืม
นิ่งๆเรียบๆ
เดี๋ยว
<laughs> ใช่ไหม
เดี๋ยวค่ะ
อืมเอาหนังสือไปแจกนะแล้วก็หนังสือไปแจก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 อ่าฉลองหนังสือใหม่กันมาสวดหน่อย
เดี๋ยวโยมจะ ค่ะค่ะค่ะ อ๋อ แล้วโยมคิดว่าโยมจะทำแบบพระอาจารย์คือว่า
ใช่ไหม
โยมจะ สวดบทพุทธไอ้ปฏิจจสมุปบาทค่ะ
ปฏิจจะนะ
แล้วก็จะเจตนารักษาศีลนะคะแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตา
อืม อืม
อันนี้คือถูกต้องไหมคะ
อืมอืม
แผ่เมตตาไปหกทิศนะคะหกทิศนะคะ
การเจริญเมตตาเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า จิตของเราจักตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีในภายใน และอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ เมื่อใดจิตของเธอเป็นจิตตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีแล้วในภายใน และอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วไม่ครอบงำจิตได้ เมื่อนั้นเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญกระทำให้มากซึ่งเมตตาเจโตวิมุตติ กรุณาเจโตวิมุตติ มุทิตาเจโตวิมุตติ อุเบกขาเจโตวิมุตติ ทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นที่ตั้ง ทำให้มั่นคง สั่งสมปารภดีแล้ว เมื่อเธอพิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์ พ้นแล้วจากอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้น ปราโมทย์ก็เกิด เมื่อเธอเกิดปราโมทย์แล้ว ปีติก็เกิด เมื่อเธอมีใจประกอบด้วยปีติแล้ว กายก็สงบรำงับ ผู้มีกายสงบรำงับย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีสุขย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิ เธอมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอมีจิตประกอบด้วยเมตตาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง ทั่วทุกทาง เสมอหน้ากัน ตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ มีจิตประกอบด้วยกรุณา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอมีจิตประกอบด้วยกรุณาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง ทั่วทุกทาง เสมอหน้ากัน ตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ มีจิตประกอบด้วยมุทิตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอมีจิตประกอบด้วยมุทิตาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง ทั่วทุกทาง เสมอหน้ากัน ตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ มีจิตประกอบด้วยอุเบกขา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอมีจิตประกอบด้วยอุเบกขา อันกว้างขวาง เป็นส่วนใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง ทั่วทุกทาง เสมอหน้ากัน ตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ สะโบกขรณีมีน้ำใส จืด เย็น สะอาด มีท่าอันดี น่ารื่นรม ข้าบุรุษมาแต่ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ และจากที่ไหนไหน อันความร้อนแผดเผา เร่าร้อน ลำบาก กระหาย อยากดื่มน้ำ เขามาถึงสระโบกขรณีนั้นแล้ว ก็บรรเทาความอยากดื่มน้ำ และความกระวนกระวาย เพราะความร้อนเสียได้ แม้ฉันใด เธอมาถึงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว เจริญเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาอย่างนั้น ย่อมได้ความสงบจิตณภายใน ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เรากล่าวว่าเป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่ง เปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้มีกำลัง ย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศ โดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตติที่เจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น ในกรุณาเจโตวิมุตติที่เจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น ในมุทิตาเจโตวิมุตติที่เจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น ในอุเบกขาเจโตวิมุตติที่เจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น เมื่อใดเธอเจริญสมาธินี้อย่างนี้ เจริญดีแล้ว เมื่อนั้นเธอจักเดินไปในทางใดๆก็จักเดินเป็นสุขในทางนั้นๆยืนอยู่ในที่ใดๆก็จักยืนเป็นสุขในที่นั้นๆนั่งอยู่ในที่ใดๆก็จักนั่งเป็นสุขในที่นั้นๆนอนอยู่ในที่ใดๆก็จักนอนเป็นสุขในที่นั้นๆเมื่อเมตตาเจโตวิมุตติอันบุคคลเสพมาแต่แรก ทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้ง ประพฤติสั่งสมเนืองๆ ปรารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์สิบเอ็ดอย่าง คือ หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของพวกมนุษย์ เป็นที่รักของพวกอมนุษย์ เทพพยดารักษา ไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้น จิตตั้งมั่นได้รวดเร็ว สีหน้าผุดผ่อง ไม่หลงทำกาละ เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปย่อมเกิดในพรหมโลก เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติอันบุคคลเสพมาแต่แรกทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้ง ประพฤติสั่งสมเนืองๆ ปารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์สิบเอ็ดอย่างนี้แล
อ่าก็
โยมจะทำแบบนี้
อ่าก็ที่ตรัสกับวาเสฏฐะใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ค่ะ มาตรการค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
อ่า
โยมและครอบครัวมาจากจังหวัดนครพนมค่ะ
นครพนม
ค่ะนครพนม
อืมเรียกว่าเพิ่งเคยเห็น
สกลนครนครพนมค่ะ
อ่า
แล้วก็พอดีเพื่อนมาจากฮ่องกงเพราะว่าเรา
อ่าฮะ
โยม ก็เพิ่งเข้าพุทธวจนะตอนเดือน มิถุนายนปีนี้ปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ อืม
โยมก็ ก็เดรัจฉานสุดๆค่ะเมื่อก่อน <laughs> อ่าแต่
อ่าฮะ
ภายในหนึ่งเดือน
อืม
แต่โยม คิดว่าตัวเองเดินทางถูก ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ ไปบางวัดท่านบอกว่าให้ท่องพุทโธ ก็พุทโธยังไงมันทำไมไม่นิ่งค่ะ
อืม
อีกบางวัดแถวภาคกลางบอกว่าให้ท่อง ให้ให้ เข้าออกลมหายใจเข้าออกเจ้าค่ะ
อืม
โยมก็ ทำไม่ได้แต่ให้นั่งนิ่งๆทำได้อะเจ้าค่ะ
อืม
ทีนี้ก็แต่ก็รักพระพุทธเจ้าอย่างลงมั่นตลอดเขาบอกว่าพระคาถา
อืม
พระไตรปิฎก ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นพระคาถาของพระพุทธเจ้าก็สวดสวดสวดแต่ก็ จิตก็ยังไม่นิ่งเจ้าค่ะ
อืม
พอดีด้วย เดินทางผิดมาตลอดก็เดรัจฉานสุดเหมือนกันทีนี้มีพี่สาวเพื่อนเพื่อนแนะนำให้เข้า
อืม
YouTube อะค่ะ ก็เลยได้เข้ามา
อ่า
ฟังธรรมะของพระอาจารย์ที่เปิด
อืมธรรมะพระพุทธเจ้า
ค่ะคำของพระพุทธเจ้าที่มาพระอาจารย์มาเปิดเผยที่ถูกปิด
อ่า อืม
ทำถูกปิดมาภายในหนึ่งเดือนเจ้าค่ะ ภายในหนึ่งเดือนฟังทุกวันเดรัจฉาน โยมล้างออกหมดเลยจะเป็น
อืม
ใครจะว่าจะเป็นพระที่ไหนเก่งแค่ไหน ก็ไม่สู้ คำของพระพุทธเจ้าที่เราฟังภายในหนึ่งเดือนนะคะก็แจ้งเลย
พระพุทธเจ้าเรา ใช่ อืม
โยมก็แทบจะร้องไห้อะค่ะเพราะว่า
อืม
เรารู้ผิดมาตลอดเจ้าค่ะ
อืม
พอดีก็เผยเผยแผ่เนาะ เผยแผ่ เผยแผ่คำพระพุทธเจ้าไปเมืองจีนไปฮ่องกงแล้วก็ไปแคนาดาด้วยใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้เพื่อนก็อยากจะมาเห็นก็เลยพากันมากราบทั้งครอบครัวลูกก็อยู่ที่นู่นแต่เขาดื้อไม่อยาก เขาเขาสวดได้กับปากอะค่ะ
อ๋อ อืมอืม
ลูกครึ่งทั้งคู่อะค่ะแต่เขาสวดได้สายเกิดแต่สายดับกำลังจะ กำลังฝึกเจ้าค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นบุญได้พากันมากราบแล้วก็ได้มา ร่วม ทำบุญนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ เป็นบุญที่ได้เข้ามาวันนี้ได้เจอพระอาจารย์ได้กราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อืม อ่าฮะอืม
ก็ต่อไปก็จะมาบ่อยๆค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ภายในไม่กี่เดือนนะคะ
อืม
มีศาสนีปฏิหาร
อืม
มีศาสนีปฏิหาร
เดรัจฉานวิชาไม่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์เดรัจฉานวิชาไม่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์สามอย่าง พราหมณ์ ปาฏิหาริย์สามอย่างมีอยู่ สามอย่างคือ อิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ หนึ่ง พราหมณ์ อิทธิปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือคนบางคนในโลกนี้กระทำอิทธิวิธีมีอย่างต่างๆ ผู้เดียวแปลงเป็นหลายคน หลายคนแปลงเป็นคนเดียว ทำที่กำบังให้เป็นที่แจ้ง ทำที่แจ้งให้เป็นที่กำบัง ไปได้ไม่ขัดข้อง ผ่านทะลุฝา ทะลุกำแพง ทะลุภูเขา ดุดไปในอากาศว่างๆ ผุดขึ้นและดำลงในแผ่นดินได้เหมือนในน้ำ เดินไปได้เหนือน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดิน ไปได้ในอากาศเหมือนนกมีปีก ทั้งที่ยังนั่งสมาธิคูบัลลังก์ ลูบคลำดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์อานุภาพมากได้ด้วยฝ่ามือ และแสดงอำนาจทางกายเป็นไปตลอดถึงพรหมโลกได้ พราหมณ์ นี้แหล อิทธิปาฏิหาริย์ สอง พราหมณ์ อาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือ คนบางคนในโลกนี้โดยอาศัยนิมิต ย่อมทายใจคนว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไปโดยอาการอย่างนี้ ความคิดของท่านเป็นดังนี้ แม้เขาทายมากเท่าไหร่ก็ถูกหมดไม่มีผิดเลย บางคนฟังเสียงของมนุษย์หรือของอมนุษย์หรือของเทวดา แล้วทายใจคนว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไปโดยอาการอย่างนี้ ความคิดของท่านเป็นดังนี้ แม้เขาทายมากเท่าไหร่ ก็ถูกหมดไม่มีผิดเลย บางคนฟังเสียงแห่งวิตกวิจารของบุคคลที่กำลังวิตกวิจารอยู่ แล้วทายใจคนว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไปโดยอาการอย่างนี้ ความคิดของท่านเป็นดังนี้ แม้เขาถ่ายมากเท่าไหร่ก็ถูกหมดไม่ผิดเลย บางคนกำหนดใจของผู้เข้าสมาธิอันไม่มีวิตกวิจารด้วยใจของตนแล้วรู้ว่า มโนสังขารอันท่านผู้นี้ตั้งไว้เช่นใด ในลำดับแห่งจิตนี้ จะเกิดวิตกชื่อโน้นดังนี้ แม้เขาทายมากเท่าไหร่ก็ถูกหมดไม่ผิดเลย พราหมณ์ นี้แล อาเทศนาปาฏิหาริย์ สาม พราหมณ์ อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือคนบางคนในโลกนี้ย่อมพร่ำสอนว่า ท่านทั้งหลายจงตรึกอย่างนี้อย่างนี้ อย่าตรึกอย่างนั้นอย่างนั้น จงทำในใจอย่างนี้อย่างนี้ อย่าทำในใจอย่างนั้นอย่างนั้น จงละสิ่งนี้สิ่งนี้เสีย จงเข้าถึงสิ่งนี้สิ่งนี้แล้วแลอยู่ ดังนี้ พราหมณ์ นี้แล อนุสาสนีปาฏิหาริย์
เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา
อืม
ธุรกิจค้าขายเจริญรุ่งเรืองมากส่งออกนำเข้าเกี่ยวกับพวกวัสดุก่อสร้าง
อืม
ตลาดลาวก็เริ่มจะเจริญกำลังจะเข้ามาเมืองไทย ธุรกิจเริ่ม เหมือนกับพระอาจารย์ได้เผยแผ่ว่า คำของพระพุทธเจ้าว่าเราไม่อธิษฐาน เราก็จะได้ถ้าเราอธิษฐานเราก็ได้ จริงๆค่ะ
อืม
โยมเห็นเจอกับครอบครัว ค่ะเจ้าค่ะ
ดีดี
สาธุ
อืม อนุโมทนา ฟังเดือนเดียวเลิกได้นะ บางคนเฝ้าฟังเป็นปีไม่เลิก นะ มันอินทรีย์ต่างกันจริงๆเนาะ เออ <laughs> อืม
ไม่สนใจค่ะใครจะจะเอาเข้าไป ล้างหมดเลยมีแต่รูปพระพุทธเจ้าองค์เดียวค่ะที่บ้าน
อืม อือ เหรอ
เดือนเดียวก็ภายในหนึ่งเดือน
อืม อ๋อโละทิ้งของเก่าหมดเลยไม่เสียดายเหรอ
ไม่ค่ะ
อืม อืมก็ดี ได้ทองแล้วไม่เสียดายตะกั่วแล้วนะ แบกตะกั่วมาเป็นหลายกิโลนะ อ๋อ อุปกรณ์เยอะเนี่ย
ก่อนหน้านี้จะเดรัจฉานทั้งหมดเลยค่ะ
เพียบอ่า ตอนนี้ก็โล่งหมดแล้ว
โละออกหมดเลย
นะ
แล้วคนเข้ามาเอาเขาก็ว่า เป็นเพชรแต่เราบอกว่าเออจะเพชรหรืออะไรคุณก็เอาไปเถอะฉันไม่เอาแล้วฉันจะเอาพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวอย่างลงมั่นพระองค์เดียวเท่านั้น
อืม <laughs>
แม้แต่อ่า โยพระน้องชาย น้อง
มีน้องชายเป็นพระด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
เพิ่นเพิ่นบวชมาหลายปีค่ะก็ไม่เคยเคยเจอท่านครั้งหนึ่งท่านก็เลยบอกว่าอยากให้ไปกราบ โยมก็บอกว่า ถ้าหากว่า พระ พระเดินตามพระพุทธเจ้าเราจะไปกราบจะพาไปกราบก็ไม่เคยเจออะไรอีกเลยท่านก็บอกว่า
อืม อืม
กำลังจะศึกษาก็ขอให้ศึกษาให้ได้ก่อนแล้วจะไปกราบ
อืม
เอาว่า
ปล่อยให้กำลังไปก่อนกำลังจะกำลังจะเนี่ย เนี่ยมันต้องวางเลยนะ ปึ๊บเลยอืม ทีนี้เวลาโยมมามาอ่าน พระสูตรของพุทธเจ้าในมรรควิธีแต่ละอันเนี่ยจะเริ่มเข้าใจใช่ไหม เข้าใจลึกซึ้งปราณีตขึ้นอย่างสอนมาลุงกยบุตรเนี่ยรู้อะไรก็สักแต่ว่ารู้เห็นอะไรก็สักแต่เห็นโยมก็รู้ละ ใช่ไหม รับรู้มาเนี่ย วิญญาณมารู้อารมณ์เนี่ยปุ๊บก็สักแต่ว่ารู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วาง เท่ากับโยมเนี่ยกำลังดูดูผู้รู้ตัวเดียวดู วิญญาณขันธ์ตัวเดียวเลยใช่ไหมอ่า นั้นดับวิญญาณขันธ์ตัวเดียวจบเลย อืมไม่ต้องไปสนใจอะไร อืม อ่า มันน้อยตัวก็จริงแต่ปัญหาคือความเร็วมันมาก มันเร็วมาก เพราะวิญญาณเวลาเปลี่ยนเราไม่ทันปัญหาคือตรงนี้ความเร็ว นั้นความเร็วเราก็ไปฝึกจากเนี่ย ฝึกจากสุขเกิดขึ้นทิ้งทุกข์เกิดขึ้นทิ้งความคิดเกิดขึ้นทิ้งนะความจำเกิดขึ้นทิ้ง นี่เป็นตัวฝึก ฝึกพวกนี้ก่อน ฝึกให้สติมันไว ฝึกความรู้ตัวให้ไวไวไวต่อไปมันก็ทันความไวของวิญญาณ นะ แต่ก่อนเราคิดว่าเราคงไม่ไม่มีทางทัน ความคิดหรอกความคิดมันเปลี่ยนเร็วจะตายใครจะไปดูความคิดทัน ต่อมายังดูทันเลยใช่ไหม หลักการเดียวกันเราบอกโอ้โหดูวิญญาณไม่ทันหรอกวิญญาณมันติดกันพืชนะเปลี่ยนเร็วมาก พอเราดูอารมณ์เกิดดับเรื่อยต่อไปจะดูวิญญาณทัน เพราะสติมันจะถูกฝึก ฝึกให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ฉะนั้นจึงเห็นว่าทำไมพระเจ้า ให้เราเนี่ย ทิ้งอารมณ์ให้เร็วดุจกระพริบตา อืม รู้ปุ๊บวางปั๊บรู้ปุ๊บวางปั๊บรู้ปุ๊บวางปั๊บเนี่ยต้องเร็วดุจกระพริบตาอ่า
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์คะ
อ่า
มีข้อสงสัยว่าสักกายทิฏฐิกับขันธ์ห้ากับสัตตานังนี้คือยังไงคะ
เอ่อสักกายทิฏฐิเป็น
ขอบพระคุณค่ะ
อ่ามันแปลว่าความถือว่าตัวเราของเราเนี่ยมันเป็นการพูดหลังจากที่สัตว์เนี่ยเข้ายึดขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวตนแล้วมันจะถูกเรียกว่ามีสักกายะ นะหรือสักกายันตะแต่ถ้าสักกายทิฏฐิคือความเห็นว่าตัวตนเนี่ย เฉพาะในส่วนความเห็นเนี่ยมันจะหมดไปในโสดาบันผู้ที่ มีปัญญาชำระกิเลสเข้าใจตรงนี้และเห็นความไม่เที่ยง นะในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มีความเชื่อมีจิตน้อมไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงเนี่ย ก็มีปัญญาชำระกิเลสตรงนี้ละ อ่าดังนั้นทิฏฐิความเห็นว่าห้าธรรมธาตุเนี่ยเป็นตัวตนมันจะหมดไปแต่ความยึดในห้าธรรมชาติว่าเป็นตัวตนมันยังไม่หมดมันหมดแค่ความเห็นผิดจึงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยความเห็น โอ้โห
อีกอีกรอบแล้วค่ะยัง
นี่สโลว์แล้วนะ ก็มันก็มี มีผู้มายึดขันธ์ห้าไง ใช่ไหม อ่ามายึดขันธ์ห้าเนี่ย เกิดความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเรา ความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเราเนี่ยเรียกสักกายทิฏฐิ ดังนั้นความเห็นนี้มันมีมาเพราะไอ้ห้าธรรมชาติเนี่ยมันมี และมันมีผู้ที่เข้ามายึดห้าธรรมชาตินี้ผู้ที่เข้ามายึดห้าธรรมชาติเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์ธรรมชาติทั้งห้าเป็นที่ตั้งของความยึดถืออาการที่ไปยึดถือเนี่ย <coughs> เรียกว่าฉันทราคะ นะ ความกำหนัดพอใจ หรือเรียกว่าสังโยชน์หรือเรียกว่าอุปาทาน นะ จึงทำให้สัตว์เนี่ยยึดติดในห้าธรรมชาตินี้ และเกิดเป็นความเห็นว่าห้าธรรมชาติเนี่ยคือของฉันเข้าใจยัง นี่สโลว์มากแล้วนะ <laughs> โยมจะไปเจอ การพูดเรื่องนิวรณ์ห้าที่ไม่ได้ใช้กามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจกุจวิจิกิจฉาแต่จะใช้กามราคะ ในกามราคะเนี่ยไปเจอแล้วว่ามันจะต่อด้วยปริยุทธานะ นะนั้นปริยุทธานะเนี่ยคือครอบงำ ปริยุทธานะเนี่ยจะเป็นตัวอนุสัย นะ นั้นถ้าเวลาพูดถึงอนุสัยท่านจะเปลี่ยนเป็นกามราคะ นะอ่าเปลี่ยนจากกามฉันทะเป็นกามราคะนะ นั้นก็ <coughs> ก็จะเจอตัวนี้เหมือนกันที่ ไปตรัสเรื่องในของ เอ่อ สังโยชน์นะ แต่ตอนนี้กำลังดูว่า กำลังไล่ดูบาลีทั้งหมดว่าที่ตรัส สังโยชน์สิบเนี่ย จะมีกี่อย่าง แล้วก็ใครเป็นคนพูดแต่ตอนนี้เราได้พระสูตรตัวปลายมาก่อน นะ นั้นพระสูตรตัวปลายเนี่ยจะเป็นการชี้ว่าการใช้คำว่ากามราคะเนี่ยจะเป็นส่วนของอนุสัยเป็นส่วนของอนุสัยซึ่งก็จะมาตรงกับที่พอใช้ตัวนี้ปุ๊บจะมีคำว่าปริยุทธานะนะอ่าหรือปริยุทธิโตติตะขึ้นมา เป็นการครอบงำหรือเป็นอนุสัยที่จะเกิดขึ้น นะ อ่านี่คือความต่างกันนั้นจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไร แล้วตัวนี้ก็จะมาใช้ในทิฏฐิอริยาคุณธรรมของความเป็นโสดาบัน ที่ว่าละนิวรณ์ห้าแต่เป็นการละ นิวรณ์ห้าระดับอนุสัย อ่า ซึ่งจะมีคำว่าปริยุทธานะเนี่ยควบเข้ามาด้วยทุกนิวรณ์เลยทุกนิวรณ์ทุกนิวรณ์ กามราคะปริยุทธิโตพยาปาทะปริยุทธนะทิโตถีนมิทธปริยุทธิโตอุทธัจจกุกุจจปริยุทธิโตวิจิกิจฉาปริยุทธิโต นั้นนิวรณ์ห้าในส่วนที่เป็นอนุสัยส่วนที่เป็นอนุสัยคือสังกัปปะ นะ เพราะว่ากามราคะพยาบาทพวกนี้ พยาบาทธาตุเนี่ยนะก็จะมีสังกัปปะด้วยเหมือนกัน มีพยาปาทธาตุพยาปาทสัญญาพยาปาทสังกัปปะนะ ในส่วนสังกัปปะหรือสังขารเนี่ยมันจะเป็นส่วนของอนุสัยคือตัวละเอียด นะ ดังนั้นละปุถุชนเนี่ยละสองตัวนี้ได้ นะละตัวธาตุได้ ตัวธาตุในส่วนน่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ แล้วก็ละสัญญาในส่วนตัวธาตุทั้ง น่าพอใจและไม่น่าพอใจได้แต่จะละในส่วนสังกัปปะธาตุไม่ได้ นั้นสังกัปปะเนี่ยจะละได้เฉพาะผู้ที่ได้สดับคำตถาคตผู้ที่ได้ฟังคำตถาคตมาแล้วแล้วก็ฝึกเห็นการเกิดการดับการเห็นการเกิดดับนั้นคือนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นนั้นต้องประเด็นนี้เท่านั้นถึงจะละในส่วนอนุสัยคือสังโยชน์ส่วนละเอียดได้แค่นั้นเองนั้นสังโยชน์ก็จะเป็นคำที่กว้างนั้นจะมีสังโยชน์อันเป็นอนุสัยคือในส่วนละเอียดเข้าไปอ่าเพราะเวลาโยมดูว่าเวลามีสังกัปปะปุ๊บเนี่ยก็จะมีสังกัปปราคะซึ่งมันจะต่อด้วยเวลาธาตุนานัตตาเนี่ยมันจะต่อด้วยฉันทะต่อมาอีกทีนึงอันนี้เป็นส่วนละเอียดขึ้นมาแล้วนะหรือเป็นส่วนที่วกกลับวกกลับมาก็มาแสวงหาธาตุแสวงหาธาตุที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจนะอ่าเกิดฉันทะเกิดความยึดความไหลไล่เข้ามาอย่างนี้นะ ก็เป็นคำตอบคร่าวๆให้เผื่อไปเจอเอ๊ะทำไมนิวรณ์ห้าใช้ไม่เหมือนกับนิวรณ์ห้าทั่วไปนะก็จะคล้ายๆกับอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยทุกสมุทัยเจอมรรคนิโรธเข้าไปนะจะงง
พระอาจารย์ครับขออนุญาตครับ ก็แสดงว่าตัวถ้าบอกว่าเป็นกามฉันทะที่อยู่ในนิวรณ์เนี่ยก็ยังจะไม่ละเอียดกว่าตัวกามราคะปริยะปริฐานะ
นะไม่ละเอียดกว่าเป็นพื้นๆตัวพื้นๆ
ก็แสดงว่าในฌานที่หนึ่งก็สิ่งนี้ยังไม่ได้ถูกดับไปใช่ไหมครับ
สิ่งนี้ถูกดับไปไหมยังดับไม่สนิทยังมีอยู่อ่าจะดับได้เพราะยังมีกำลังของความตั้งใจมั่นสมาธิตรงนั้นอยู่สมาธินี้ก็มีความเกิดความดับพอดับปุ๊บเทวดาพวกนี้ก็ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อ
ก็นี้ก็คือว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ละเอียดกว่าตัวนิวรณ์ห้าธรรมดา
ตัวที่ละเอียดกว่าใช่
ครับขอบคุณมาก
เป็นสังขารที่ปรุงแต่งพวกนี้ขึ้นมา แต่การเห็นอนิจจังเนี่ยอย่าง อย่างที่พระศาสดาบอกนะดับได้หมด การเห็นเกิดดับพอโยมเห็นเกิดดับเท่ากับโยมรู้หลักการของพระศาสดานะ โยมใช้หลักการนี้ไปเรื่อยๆแก้ได้ทุกอัน ไปยันอวิชชา
พระอาจารย์คะขอโอกาสค่ะ อย่างนี้ตัวกามราคะปริปริยุทธานะใช่ไหมคะตัวเนี้ยที่ที่บอกว่าเราสามารถทำต่อให้ทำสมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่แต่มีตัวนี้อยู่ถึงยังต้องไป นรก
อืม
กำเนิดนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยตัวนี้เป็นผู้พาไปใช่ไหมคะ
อืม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  เพราะว่าปุถุชนดับได้แค่ได้แค่สองส่วน ในส่วนอนุสัยเนี่ยดับไม่ได้ นะ นั้นจะต้องเป็นระดับอริยะ อริยะคือมีองค์ความรู้ของนิสรณะ องค์ความรู้นิสรณะคือองค์ความรู้ที่เห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ซึ่งไม่มีใครเห็นนอกจากพระเจ้า ซึ่งเขาต้องได้ยินจากพระพุทธเจ้ามาได้ยินธรรมะของพระพุทธเจ้ามา จะได้ยินจากใครอื่นไม่ได้ นะอืม พระเจ้าเป็นคนแรกที่พูดตรงนี้ อ่าไปฟังทวนเอาอีกทีเนาะอืม อ่าก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานด้วยการวางจิตละความตระหนี่เป็นมลทิน เป็นผู้มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทาน และได้มากระทำกิจอันเนื่องด้วยการฟังเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเรา ได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบัน สำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ